แบบที่นี่
โครงการ
อันนี้เดี๋ยว
ยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร
หนูแยกเนาะแบบที่นี่
อุตสาหกรรม
หนูจะแย
สู่ธุรกิจตลาดสมัยใหม่นะครับ
ก ผู้ใดสิเป็นคนล้าง
OPOAI - C NEXT STEPs
แล้วผู้ใดสิเป็นคนนั่นมาบดตัวนี้
ประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับเป็น
อันนี้ประมาณ 4 กิโลเนาะ
ค่ะย่างละ4 กิโล
สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สี่แต่วันนี้นี่สี่เนี่ยก็คือ กิโลนึงเนี่ยถ้าเกิดนึ่งได้ประมาณหนึ่งมันจะขยายมันจะเป็น
มาเรียนรู้การเฮ็ด
0.25ถ้าทำหนึ่ง
เหล่าโทนะครับสาโท
ก็คือเป็น5 กิโล เพราะว่า
ครับวิทยากรมาจากขอนแก่น
0.25
บ่ได้สั่งจ้าเที่ย
แม่ห
อาจารย์
นูสั่งมาจนเป็นค่าเฉลี่ยแล้วจังซี่นะจ้ะตั้งแต่เป็นหาที่นี่1
ค่ะ
กิโลจะใช้ข้าวหมากอยู่สามก้อนแล้วนี่ห้าก็เป็น15 15ค่อยดอก เดี๋ยวจ้ะจะเป็นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า 10 11 12 13 14 15อันนี้อ่ะอันนี้จะเป็นตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวหนึ่ง จริงๆนะอันเนี้ยมันมีระยะเวลาของมันก็คือไอ การเก็บรักษาคือต้องใส่ในตู้เย็นแล้ววันนี้หลังจากที่ คันเฮาบ่ได้ใส่เอ้ยแม่นหลังจากเมื่อจะใส่เนี่ยใส่ ในการคลุกเคล้าเนี่ยเขาต้องไปตากแดดประมาณสัก15หรือ4 ชั่วโมงก่อนแต่อันนี้บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเขาก็ส่งมาให้ จ้ะ สี่
เอียง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขนมผิง
อ่ะขนมพิง
11 12 13 14 15แต่กี้เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่า อันสองมือมันก็ขึ้นสปอแล้วแต่ว่า ขี้คร้าน ขี้คร้านให้เพราะว่าบ่มีหยังเลยจ้ะคือวัตถุดิบมันหลายแล้ววันนี้ก็สิมานั่งปั้น จ้า อันถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้แต่ว่าอั่นคือเฮาเร่งเฮ็ดอันเรื่องอัน อันนั้นก็เป็นส่วนให้เขาได้เงินไปฝากเฮาก็อย่ามาเฮ็ดวิธีการเถาะ
ซื้อน้ำเขาแน่มันติ
ให้เพิ่นได้อันให้เฮาเอาเงินนั่นได้บินจากอันโตเฮาแน่อย่างจังซี่นะคะนั่นล่ะ
ค่ะ
จ้ะแต่ที่นี่หลังจากนั้นก็คือ แบ่งหน้าที่กันเพราะว่าการแบ่งหน้าที่เนี่ยก็คือหมายถึงว่าบ่แม่นว่าจะแบบว่าเหมือนเวลาเฮ็ดวิสาหกิจชุมชนแม่นแบบอันอ๋อเฮ็ดหม้องนี้ก็เฮ็ดหม้องนี้จังซี่นะมันต้องแบ่งแยกหน้าที่แล้วบัดนี้ก็จะได้เวลาแบบแบ่งสรรปันส่วนเงินมันก็สิได้แบบ ส่ำๆกันจังซี่น่ะจ้านั่นล่ะ
กระจาย
ทำไปแล้ว
จ้าไปนี่คุณแม่ เตรียมตัวล้างได้เลยจ้ะ อ่าบอสมีน้ำกินจ้ะน้ำถัง
บ่น้ำถัง บ่ยอมให้
ถ้าเกิดใช้น้ำประปาหนึ่งมันจะมีคลอรีน และทีเนี้ยมันเป็นเครื่องดื่ม แล้วทีนี้คือเวลาเรารับประทานเข้าไปคือโดยตรงเลยเด้กินคลอรีนไปเลยเด้ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำดื่มพวกไอ้เป็นถังหรือว่าเป็นพวกน้ำ RO อย่างเงี้ยมันก็จะมีเป็นพวกกรองสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลังจากนั้นมันก็บ่แม่นว่าหมดแค่นี้เราก็ต้อง ก่อนที่จะเราจะจำหน่ายขายเราก็ต้อง เอาไปตรวจแม่นตรวจเชื้อตรวจหยัง ล่าสุดพวกหนูก็เฮ็ด อันยาดมนี่ละอันยาดมเป็น stick นี่ละของยูศรีสะเกษใส่ดอกลำดวนกับไปตรวจด้วยกัน ดีบ่ผ่าน จ้าเป็นของอย.
คือสิหอม
หอม แต่ว่าบ่ได้ เหลียวพวกนี้ทุกอย่างเลย
โอ้
เอาหลอกขาวมา
มาหอดจุดนี้จะมามีแต่แนวเบิด
เอาสายยาง
แม่นแล้วไปให้ผู้อื่นหมด
แบบ
ตัวยาเสพติด
ล้างแก้น้ำนะ ล้างให้มันแบบเมือกมันหายนะแม่จะประมาณสองสามออก แม่ก็บ่ต้องใส่แต่ว่ามันใส่เบิร์ดนะแม่ก็ใส่ประมาณแบบจะ เวลา อัน เหลือนิดนึงลองอันนี้กันเลยจ้ะอันนี้เป็น เอ ขมิ้นกับอันนี้นั่น แต่อันนี้นะ ขมิ้นกับอันเอออย่างนะเอ สารสกัดของอันดอกลำดวน บัวแดงจ้ะจากบัวแดง
นี่เป็นเข่าที่หนึ่งแล้วนะครับ มีทั้งกำทั้งบ่กำ
จ้า
ใส่ซ้ำใดครับน้ำ
ก็เอาพ่อเดนเท่าได้ล่างให้มันบอกเอาความเหนียวออกก่อน
อุจุอุจุ
อะไรอุจุ อะไรน้องอุจุ
อุจุพอมันซาวได้
จ้านั่นแหละพอมันซาวได้
ถ้ามันซาวได้ก็อุจุแล้ว
แม่ค่ะ แล้วกับวันนี้เดี๋ยว อันสังเกตมันก็ยังมีความเหนียวอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเขาใส่อันถ้าเขาใส่ของใหม่เนี่ย มันยังสิมีอย่างหลายเลยมันบ่แม่ เออจริงจริงๆน่ะคันสมมติว่าเฮาจากแบบเหมือนของที่เฮาเฮ็ดเป็นพวกเหมือนน้ำมันนะจ๊ะคันเฮาก็เอามากรองเนี่ยเฮาสามารถเฮ็ดไปเป็นไวน์ก็ได้
อ๋อ
จ้า
น้ำเศร้าเขาออก
แม่นค่ะแม่น นี่ก็ได้ค่ะ ใช่แล้ว ถ่ายรูปเอา เห็นหมูเย็นบ่
ตัวไหนหาแนวห้องเอากระมังนี่มาตรง ตรงนั้น
ได้ยกขึ้นได้บ่
ยกขึ้นใส่
บ่
เอาข้างล่าง
เดี๋ยวนี้ว่าจ้า
เออ
เดี๋ยวนี้ ในการ
กอง
กองบ่
กองน้ำออก
ลองเอาหน้า
บ่
กระมังหน่อยในบ้านเดี๋ยวสีขาว
นี่มันพอดีกับ
คือใส่พวก
เออนั่นๆเอาน้ำเหล้าก็ได้นะ
เอากระมังหน่อยมานั่ง เออนี่นี่เด็
โอ้ย
วางเทละนิดหน่อย
อ๋อเอาน้ำเหล้าก็ได้
ครับ
จ้ะเพราะว่า หนึ่งคือวัสดุอะเราจะใช้แบบว่าเป็น
เอาก็สิบ่หาหมอคือเก่า เอาหมอมีอยู่
เหมือน food grade
หมอเขามีบ่เนี่ย
สอง
เอาหมอมาสองหน่วย
ในการที่ เวลาที่เราล้างอุปกรณ์ต่างๆนะคะก็คือ
เอาหมอมาเนี่ย
มันจะมีตัวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า PMS เนาะแต่ว่าหนูไม่ได้หยิบมาด้วยเพราะว่าอัน
บ่
มาบ่ทัน แต่ว่าบ่อยซูฟังเดี๋ยวเทื่อหน้าจะ เอามาให้เบิ่งเพราะว่ามันจะเป็นเอนไซม์จาก ของผลไม้คือมันจะสลายภายใน24ชั่วโมงแต่มันจะดีกว่าเป็นพวกเหมือนพวกน้ำหอมพวกกันที่เราใส่ตามท้องตลาดเพราะว่าน้ำมันก็ยังสารปนเปื้อนมันยังหลงเหลืออยู่แต่ว่าบ่เว้าฮอดแบรนด์หรอกเพราะว่าคือมันเราก็ใช้ทั่วไปนี่แหละจั่งซี้อะจ้ะแต่นั้นมันจะใส่อยู่ในห้องแล็บจ้ะ แต่นั้นมันยังมีความเหนียวอันเนี้ยเหนียวหลาย
เหนียวเหนียวเหนียว
ชาวบ้านเนี่ย การที่ว่าเป็นปัจจุบันที่เอิ้นว่าเป็นพวกกัน โปรไบโอติกเนาะช่วยแบบว่าย่อยในร่างกายเหมือนพวกที่เรากินยาคู ก็เป็นเหมือนกันแต่เขาก็จะใช้เชื้อ ที่มาจากของญี่ปุ่นใช่ไหม เออ
จากห้าง
คันมีก็เอามาเลยจ้ะแต่หนูอันนั้น
หาเลย
ไปแม่ผู้ซอย
ไอ้เปิดไปแล้วดิ
ไปเอานั่นมาจากจานห้างอันเจ้ามาแต่เฮียนเจ้า
น้ำแข็ง
กะละมังไหม
ไปพุ่นไป
จริงๆมันจะมีทางหนูนั่นอันมื้อเช้านี่จักอีหยังบุ
เอาน้ำตักเลยเด้อพี่น้อย
ซอย
ล้างเอามือเอาเอาพี่
เอาแต่กองมัน ไปกินของมือ ก็คือ
เหนียว
เหนียวเห็นไหมไอ้ เนี่ยเขาเปรียบเทียบเบิ่งได้เลยว่ามันสิแตกต่างกัน เขาก็เลยพากันเฮ็ดอหย่างนะ เฮ็ดข้าวขาวนะคะ อันเนี้ยแล้วบัดนี้
นี่เหนียวก็ขาวๆ
เวลาบัดนี้เวลามันนั่นเนี่ยนะเวลามันเหนียวแล้วมันเวลา มันจะสีมันจะแบบเข้มแล้วแบบ มาหาเบิ่งหาเบิ่ง
แต่ว่ามัน
ถ้ากินมันจะหอมก็
ตักใส่ตะเกียบ
ขาวเป็นบ่
แมนแมน
แต่มันสบาย
ยังสิได้หลาย
เออ
เหยือกมันต้องใส่กะละมังอีก
เขามีอยู่แล้ว
อันนี้
เหยือกเขามีอยู่แล้ว
เห็นบ่ข้าวเดียวอ่ะเขาต้องฟ้าวเฮ็ดเพราะว่ามันดูดน้ำ
นี่ หมูนี่มันสิแช่น้ำไว้บ่ได้
สังเกตว่ามันดูดน้ำ แมนมันต้องฟ้าวซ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 าวขึ้นซาวขึ้น
มันเจ้าพาหนัก
จ้า ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะแม่นบ่เป็นหยัง
อันนี้มันเหงือก
นี่
มันดูดน้ำมันดูดน้ำ
มันออกเลย แม่น
นี่คือ
แมน
ขั้นตอนการเล่าข้างครับ
เดี๋ยวไปดู
ล้างข้าวนั่นล่ะ
กันบ่ซั่นก็สิเอาตะแกรงนั่นมากินเฮ่ๆเลย
กั้นไว้เลย
เอาจั่งซี้ก็ได้
สำบาย
อันผู้ดำเนินรายการก็ stop ไปก่อนก็ได้จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวอันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเดี๋ยวอัน